พิธาเตือนรัฐบาลคิดให้ดีปมปลาหมอคางดำไม่เคยเห็นประเทศไหนแก้ปัญหาการระบาดด้วยการรับซื้อ มองจะทำคนเพาะเลี้ยงมากขึ้น ลั่นอะไรที่เราเพิ่มมูลค่าให้มัน มันจะไม่หายไป ชัยธวัชโอดพื้นที่ระบาดเป็นของก้าวไกลทั้งหมดฝากรัฐบาลอย่าชูคางดำเป็นพระเอก ย้ำยิ่งแก้เศรษฐกิจแบบนี้ การทำมาหากินอย่างอื่นก็จะมีปัญหา บอกเห็นรัฐมนตรีเล่นใหญ่อาจคิดผิดทาง
ปลาหมอคางดำช่วงนี้มีมีประเด็นใหญ่อยู่พี่มีมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ครับ ก็ผมอันนี้ให้ให้ทางสสไกลกับหมอแก่งตามอยู่นะครับ เห็นเมื่อวานมีข้อมูลใหม่เข้ามาว่ามีการเพาะส่งออก สามแสนสองหมื่น ตัวอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวล เพราะว่าเป็นสัตว์สปีชีส์ที่เขาเรียกว่าเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์แล้วก็ทำให้ระบบนิเวศไทยเสีย แต่คราวนี้เนี่ยผมศึกษามาว่าไทยไม่ได้เป็นที่แรกครับที่อเมริกานี่คือฟลอริดาฮาวายฟิลิปปินส์แล้วก็ออสเตรเลียโดนหนักมาหลายสิบปี ก็อยากจะให้ทางกรมประมงหรือทางรัฐบาลเนี่ยได้ลองศึกษาดูว่าในต่างประเทศเนี่ยทำยังไง เพื่อที่จะได้ให้มีแผนในการทำงานออกมาชัดเจน วิธีจำกัด วิธีกำจัดเนี่ยก็จะมีกำจัดด้วยชีวภาพกำจัดด้วยกายภาพกำจัดด้วยด้วยการใช้สารเคมีก็มีนะออสเตรเลียก็ใช้สารเคมี แล้วบอกว่าระยะสั้นกลางยาวเนี่ยเมื่อคุณเอามาประกบกันเนี่ยจะรู้ว่าวิธีในการจำกัดในหนองน้ำในแต่ละประเภทเนี่ยควรจะใช้วิธีดักแบบกายภาพ ควรจะใช้ เน็ตในการจับแบบไหน ควรที่จะมีตะแกรงกั้นที่จุดสำคัญตรงไหน แล้วก็ในการที่เข้าใจว่ากรมประมงก็ทำอยู่แล้วก็คือว่าใช้ ปลาที่เป็นคู่แข่งกันในการเข้าไปจับ หรือการที่ให้ตัวผู้ที่เป็นเป็นหมันเข้าสู่ระบบนิเวศก็เป็นวิธีที่ต่างประเทศทำที่รู้สึกว่าไม่เคยเห็นประเทศไหนทำคือรับซื้อ คือรับซื้อ สิบห้า บาทเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดเขาเรียกว่าที่เมืองนอกเขาเรียกว่า Cobra Effect ก็คือยิ่งพอรับซื้อปุ๊บคนที่ไม่เคยสนใจแล้วไม่รู้จะทำอะไรก็เลยยิ่งเพาะยิ่งเพาะก็ยิ่งจะขายพอยิ่งขายปุ๊บมันก็จะยิ่งไปใหญ่ เพราะฉะนั้นผมไม่ค่อยเคยเห็นไม่ว่าจะฟลอริดาฮาวายฟิลิปปินส์ออสเตรเลียเนี่ยสร้างมูลค่าให้กับปลาหมอคางดำ พอยิ่งไปสร้างมูลค่าให้ปลาหมอคางดำในช่วงที่เศรษฐกิจแบบนี้ก็จะยิ่งทำให้กลายเป็น คนก็อาจจะใช้โอกาสนี้ในการที่จะเพาะเลี้ยงมากขึ้น แล้วก็ส่งให้กรมประมงซื้อที่ สิบห้า บาทขึ้นมา มันก็มีข้อเสียเหมือนกันก็อยากจะให้ทางรัฐบาลคิดดีๆแล้วก็เข้าใจว่ากรมประมงก็ไม่เห็นด้วย เข้าใจว่ากรมประมงทำมาแล้วด้วยเมื่อปี หกสิบเอ็ด ด้วย แล้วก็รู้สึกว่าไม่ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร แล้วก็มีความกังวลว่า population มันจะยิ่งเยอะขึ้นไปใหญ่ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ลองคิดทั้งเรื่องนี้ดีๆ ว่าทางกายภาพทางด้านเกี่ยวกับเคมี ทางด้านเกี่ยวกับชีวภาพในการบริหารจัดการเนี่ย ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวจัดการยังไงก็จะมีแผนงานในการแก้ไขปัญหา แล้วก็น่าจะติดต่อในต่างประเทศที่ที่เขาทำสำเร็จมาแล้วว่าเขาทำยังไงบ้าง เราจะได้มันต้องมันต้องแข่งกับเวลานะ ยี่สิบสาม วันไข่ก็ออกแล้ว มันต้องทำเร็วอะ
ก้าวแรกนะคะ
ตอนนี้มี ปัญหา
ก้าวแรกที่จะกำจัดเนี่ยตอนนี้ภาคประชาชนควรทำยังไงคะก้าวแรกของประชาชน
คือคือคืออย่างนี้เดี๋ยวผมขอขยายความนิดนึงนะครับ
เชิญก่อน
ก็คือ พอดีเอ่อผมเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อในระหว่างที่เรามีประชุมสภาเนี่ยผมเองก็ได้เพิ่งพูดคุย กับสสเขต
อืม
นะครับ ที่คือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ ผลกระทบที่รุนแรงมากก็จะกระจุกตัวอยู่ในพื้นที่ที่เรามีสสเขตกับเป็นก้าวไกลซะด้วยนะครับก็คือ เราเรียกกันว่าพื้นที่สามสมุทรก็คือสมุทรปราการสมุทรสงครามสมุทรสาครกับหนึ่งบางขุนเทียน นะครับก็เลยได้พูดคุยกับสสเขตอยู่ว่า เราก็มีความเป็นห่วงเป็นใยเมื่อกี้ต่อเนื่องจากที่คุณพิธาพูดเลยนะครับไม่ได้คุยกันเลยด้วยซ้ำเพราะว่าไม่ไม่สบายเพิ่งจะได้เจอกันว่า เมื่อวันพุธที่ผ่านมาผมได้พูดกับคุยกับสสเขตอยู่ว่าเรามีความเป็นห่วงเพราะเห็นว่ารัฐบาลเนี่ยกำลังจะชูเหมือนจะชูนโยบายเรื่องรับซื้อปลาหมอคางดำเนี่ยมาเป็น พระเอกในการแก้ปัญหาเรื่องนี้ แล้วเรามีความเป็นห่วงเลยว่า นโยบายนี้เนี่ยจะสร้างผลกระทบมุมกลับ ก็คือกลายเป็นว่าแน่นอนมันมันเหมือนจะมีข้อดีนะครับ นะครับว่าไปรับซื้อแล้วไปช่วยกันจับ ปลาหมอสีคางดำที่อยู่ในในแหล่งน้ำสาธารณะ นะครับ ซึ่งก็สสเขตก็บอกว่ามีปัญหาว่าการรับซื้อเนี่ยก็ หลายพื้นที่ก็ไม่ได้มีไม่ไม่ได้มีมาตรการที่ชัดเจนและ กังวลมากๆก็คือว่าถ้ารัฐบาลเน้นตรงนี้เป็นพระเอก มันจะส่งผลกระทบใดกลับก็คือไปส่งเสริมให้คนไปเพาะเลี้ยง
กลายเป็น กลายเป็นธุรกิจขึ้นมา
ปลาหมอคางดำ
ด้วยภาษีประชาชน
นะครับ ใช่ไหมครับโดยเฉพาะในสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้ นึกออกไหมทำมาหากินอย่างอื่นเนี่ยก็มีปัญหาเอ้า ปลาหมอสีขายได้กิโลละสิบห้าบาทเดี๋ยวจะไป บ่อบ่อปลาบ่อกุ้งที่ทำมาหากินไม่ได้เพราะราคาตกและถูกได้รับผลกระทบจากปลาหมอสีงั้นก็ไปเลี้ยงปลาหมอสีมาขายเลย นะครับ อันนี้คุยกันก่อนแล้วปรากฏว่าก็ ก่อนที่จะมีข่าวว่าเอ้าเราเพิ่งไปพบข้อมูลว่ามีคนแอบไปเพาะเลี้ยงส่งออกไปแล้ว อันนี้ก็ก็เลยมีความน่าห่วงยังไงเรายังอยากจะให้เน้นมาตรการอย่างอื่น นะครับที่เป็นพระเอกและ ความรับผิดชอบ ของคนหรือเอกชน ที่ชัดเจนว่าจะต้องมีความรับผิดชอบอย่างไรร่วมกับ ภาครัฐ ที่จะมาจัดการนะครับเรื่องปลาหมอสีเนี่ยจนให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับอันนี้เป็นเป็นประเด็นสำคัญเลยกังวลไม่อยากจะให้ พอเห็นท่านรัฐมนตรีก็ออกมาเล่นใหญ่เรื่องนี้นะครับเรื่องปลาหมอสี่สิบห้าบาทเนี่ยผมคิดว่าอาจจะผิดที่ผิดทาง ทาง
พี่ต๋องครับเหตุที่มันระบาดในพื้นที่ของสสพรรคก้าวไกลเนี่ยมองแล้วประเมินแล้วมันจะเหมือนกับการวัดฝีมือสสพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้มากน้อย
ใช่ใช่เรื่องนี้สำคัญเพราะว่า จริงๆแล้วต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า สสพรรคก้าวไกลในพื้นที่เนี่ยเราไม่ใช่เพิ่งจะมาตื่นตัวเรื่องนี้ ตอนที่มันมีกระแสข่าว จริงๆถ้าจำกันได้ว่าหลังตั้งแต่ประชุมสภาก่อนหน้าสมัยที่แล้วนะครับที่
สสกาย
ที่ หลังเลือกตั้งเนี่ยเราได้มีการคุยกันแล้วเพราะว่าเรารู้ว่าในตอนนี้ในพื้นที่เนี่ยสสเขตเนี่ยได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านเยอะมาก
ยี่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกายถามกระทู้แล้ว
เออ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นทำเรื่องนี้มาเป็นจะเกือบปีอยู่แล้วครับ
สส
ตามมานานแล้ว
สสเขตหลายคนก็ต้องไปช่วยชาวบ้าน จับปลาหมอสีเนี่ยมาโดยตลอดดังนั้นเนี่ยเราก็คุยกันตลอดและพยายามจะกระทุ้งเรื่องนี้กับรัฐบาลอย่างที่คุณพิธาพูดจนกระทั่งเราตั้งกระทู้สดถามรัฐบาลเรื่องนี้ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับ
ยี่สิบหกตุลาคม
แล้วก็ไม่มีไม่มีความชัดเจนมี มีการเคลื่อนไหวบ้างไปปล่อยปลากระพงขาวเนี่ยนิดๆหน่อยๆพอเป็นพิธีนะครับ
เออแต่แต่เมืองนอกก็ใช้เออผมขาว
ตอนตอนตอนรัฐมนตรีไปปล่อยเนี่ยซึ่งเราก็พบอีกมีปัญหาตอนไปปล่อยรัฐมนตรีไปปล่อยเนี่ยก็ปลากระพงขาวก็ตัวใหญ่ดีแต่ แต่คนในพื้นที่บอกว่าพอรัฐมนตรีไปแล้วแล้วข้าราชการไปปล่อยเนี่ยปลากระพงมันไซส์เล็กลงแล้วมันจะไปสู้ปลาหมอสีได้ไหมอย่างเงี้ยเราก็ติดตามนะครับ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ย ที่ที่ผมให้นโยบายไปก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเราจะต้อง ชัดเจน นะครับสสเนี่ย จะต้องสรุปให้ชัดเจนนะครับว่ามาตรการในการแก้ปัญหาเรื่องนี้ควรจะมีอะไรบ้างแล้วทำเป็น list ออกมาเลยนะครับแล้วก็ น่าจะต้องไปจัดเวทีพูดคุยกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เพื่อที่จะตั้งเป้าหมายร่วมกันในการขับเคลื่อน อย่างเป็นรูปธรรมว่าถ้าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ต้องทำอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่นะครับคู่ขนานกันไปประสานงานผลักดัน เรื่องนี้ให้เป็นจริงกับรัฐบาลนะครับอันนี้อันนี้เป็นก้าวต่อไปที่เราได้มีการพูดคุยกันแล้ว
เห็นเห็นทางสสของฝ่ายรัฐบาลนะคะก็ออกมาบอกว่าจะรับซื้อปลาหมอสีคางดำคนละสิบตันเพื่อที่จะเอาไปเอ่อแปรรูปเป็นปลาร้าเป็นปลาดองไปแจกชาวบ้านนี้มันเป็นมาตรการที่พอจะรับได้
ครับ ครับ เนี่ยผมถามกับอะไรก็ตามที่มันมีมูลค่ามันไม่หายไปหรอก พอคุณไปใส่มูลค่าให้มันเนี่ยแต่ผลกระทบของมันที่มันมีต่อฟาร์มกุ้งต่อระบบนิเวศในประเทศไทยเนี่ยมันมากกว่ากิโลละสิบห้าบาท เพราะฉะนั้นต้องคิดดีๆว่าว่าทำวิธีนี้มันถูกต้องหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ทิ้งท้ายก่อนนิดนึงครับ เห็นแต่งชุดนี้มานี่เกี่ยวข้องอะไรกับกระแสชุดประจำชาติในโอลิมปิกไหมครับ
อ๋อไม่ผมก็ใส่ของผมอย่างนี้มานานแล้วก็อันนี้น่าจะของ ทางภาคเหนือคราวที่แล้วลำพูนก็ใส่ตัวในตัวที่ถูกหวยใช่ไหมก็ก็เลยอีกตัวหนึ่งก็สนับสนุน ช่างฝีมือชาวเหนือของคนไทยราคาไม่แพงครับน่าจะจาก Lazada ถ่ายรูปนี้เข้าไปใน Lazada ก็น่าจะเห็นเลยสนับสนุนผู้ประกอบการไทยกันเยอะๆครับ
มองกระแสดราม่าชุดโอลิมปิกยังไงบ้างครับ
ก็คิดว่าจบไปแล้วไหมครับเห็นคุณธนาบอกว่าจะใช้ของ Grand Sport ใช่ไหมก็ขอให้อันที่หนึ่งผมก็รู้สึกว่าเสียดายว่ามันมันให้โอกาสให้แบรนด์ไทยได้รู้จักระดับโลกเหมือนอย่างมองโกเลียเนาะแต่ว่ามันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปตอนนี้ผมว่าเราใช้เวลาในการเชียร์นักกีฬาไทยที่ไปที่ไปแข่งครั้งนี้ดีกว่านะครับ ครับ
มาครับ
ครับขอบคุณครับ
เอ้า คุณวิเลสักขอสักคำสิครับ มีความมั่นใจ
แนะนำแนะนำตัวหน่อยครับ
พูดกับพี่น้องชาวลำพูนหน่อย
อยากจะผลักดัน
ก็ เดี๋ยวรอฟังนโยบายนะครับในไลฟ์สดแล้วก็
โอเคอันนี้
ขอให้ขอให้คนลำพูนนะครับมาร่วมเปลี่ยนแปลงจังหวัดนี้ไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ